สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับ ขณะนี้ นะครับผมอยู่ที่จังหวัดสกลนคร นะครับจะเดินทางไปจังหวัดสุรินทร์โดยผ่านเส้นทาง สกลนคร กาฬสินธุ์ร้อยเอ็ด จะเข้าสุรินทร์นะครับ ขณะนี้อยู่ใน จังหวัดสกลนครออกมาทางราชภัฏนะครับแล้วจะเลี้ยวขวาไปทางกาฬสินธุ์ ผ่านตำหนักภูพระราชนิเวศนะครับผ่าน ผ่านปิ้งงู โค้งปิ้งงูนะครับ เรียกว่าโค้งปิ้งงูแล้ววันนี้จะพาชมบรรยากาศเส้นทางรีวิวเส้นทาง จากสกลนครนะครับ ไปถึงสุรินทร์เลยนะครับ ติดตามรับชมเส้นทางได้เลยครับพี่น้อง เห็นไหมครับตอนนี้ ขณะนี้เวลาประมาณสัก หนึ่งโมงเช้าเจ็ดโมงเช้านะครับ เดี๋ยวเราจะไปรีวิวเส้นทางปิ้งงู ทางขึ้นภูพานนะครับ ขึ้นเขาภูพานสกลนคร เข้ากาฬสินธุ์นะครับพี่น้อง อันนี้ถึงบายพาสนะครับสกลนครเลี้ยวซ้ายเข้าตัวเมือง เลี้ยวขวาขึ้น กาฬสินธุ์นะครับขึ้นภูพาน เห็นไหมครับเนี่ย เราจะขึ้นเส้นนี้นะครับเราจะรีวิวเส้นทาง พอไปถึงปิ้งโค้งปิ้งงูจะให้ดูเส้นทางนะครับสวยงามมากนะครับ เลี้ยวขวาเราจะเข้ากาฬสินธุ์นะครับ ผ่าน ภูพานนะครับภูพานสกลนคร นะครับผ่านภูพานสกลนคร เส้นนี้ ปิ้งงูแล้วก็น้ำตกคำหอม แล้วก็ผ่านหน้าตำหนักภูพานราชนิเวศนะครับเข้าสู่อำเภอกุดบาก และกาฬสินธุ์นะครับพี่น้อง ขณะนี้เราลงมาจากจังหวัดสกลนคร จะเข้าภูพานนะครับจะเข้า ทางโค้ง เขาเรียกว่าทางโค้ง ปิ้งป่า นะครับสภ.ตาดตน ชมบรรยากาศไปเรื่อยนะครับเช้าๆขณะนี้ประมาณโมงกว่าๆนี่ครับ เส้นทาง คดเคี้ยว ขึ้นบนภูพาน รีวิวเส้นทางที่จะไปกาฬสินธุ์นะครับเส้นนี้ รถเยอะครับเช้าๆ จะเข้าสู่น้ำตกคำหอมนะครับ อำเภอกุดบาก อำเภอกุดบาก ว่าให้แซงเนาะไม่ได้แซง สนันคู่นะ ข้างบนจะเป็นน้ำตกคำหอมนะครับ งูปิ้ง ทางโค้งงูปิ้ง นี่ครับนี่เข้าแล้ว นะครับพี่น้องสวยงามมากครับพี่น้องสวยงามมาก สวยงามมากครับถ้าจะมี โดรนนี่จะสวยงามมากนี่ต้นไม้ดอกไม้ เหมือนกับประเทศญี่ปุ่นนะครับพี่น้อง โค้งงูปิ้งนะครับพี่น้องชมบรรยากาศนะครับ นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวเราถ่ายขึ้นหลังให้หน่อยเด้อเห็นรถข้างหลังด้วย เห็นรถข้างหลัง เป็นรถข้างหลังยิงมาผ่าน นี่ครับโค้งงูปิ้งนะครับ เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงนะครับพี่น้องเป็นโค้งงูปิ้งนะครับนี่ ดูนะครับดูนะครับพี่น้อง นี่เดี๋ยวไปถ่ายโค้งงูปิ้งยิงลงมา เห็นรถวิ่งสวนกันนะครับมีน้ำตัวข้ามหอมนะครับพี่น้องขวามือนี่ สวยงามมากครับเนี่ย หมดกันทางคำหอมนะครับโน่น ทางนู้นก็มี บรรยากาศนะครับบรรยากาศ ลุงคมคนอุบล ผู้เฒ่าพากิน Channel ช่อง YouTube นะครับเลยเยี่ยมชมนะครับ กดไลค์กดแชร์ พาชมเส้นทางนะครับพี่น้อง นี่สี่เลนนะครับเนี่ยถนนขนาดบนภูเนี่ย สวยงามมาก ถนนไม่ได้แคบนะครับ หูเริ่มอู้แล้ว ขึ้นสูงแล้วหูคนขับเริ่มอู้แล้วนะครับพี่น้อง ชมบรรยากาศ ขับรถบนภูเขาภูพาน จังหวัดสกลนครคราวนี้เราจะเข้าสู่ เขตของ กาฬสินธุ์นะครับ พัฒนามากนะครับแต่ก่อนมีสองเลน แต่นี้ขยาย สี่เลนมีเบอร์เบรโอ บริเออร์ เปลี่ยนช่องด้วยนะครับ สวยงามมากครับพี่น้อง วันนี้เราจะไปท่องเที่ยวกันที่สุรินทร์นะครับ ลุงคงคนบน adventure ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ นะครับพี่น้อง สมาชิก สมาชิกกันมันต้องหาแพงกันได้จังเป็นเลย
หนึ่งสองสาม
ขณะนี้ เราออกจากสกลนคร นะครับมา ภูพานแล้วก็มารอยต่ออำเภอสมเด็จเข้ากาฬสินธุ์แล้วครับพี่น้อง นี่ครับป้ายสมเด็จเด้อครับเด้อ อำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ รีวิวเส้นทาง ชมนะครับพี่น้อง
อ้อม
ลงแล้วครับขึ้นมาแล้ว เสร็จแล้วก็จะลงนะครับเนี่ย ลงภูพานเข้าสมเด็จเข้ากาฬสินธุ์นะครับรีวิวเส้นทาง ไปกันเลยพี่น้อง ครับ ชมบรรยากาศ adventure มันจะไปใส่ได้ มันหัวเขาไปใส่บ่ได้ เห็นไหมครับพี่น้องเห็นไหมครับ อากาศสดชื่น ร่มรื่นร่มเย็น ขาลงนะครับเนี่ย ต้นไม้อุดมสมบูรณ์ครับพี่น้อง เราขาลงเขาขาขึ้น ดิ่งอยู่ดี พี่น้องเอ้ยเส้นทางนี้มีลิงครับนี่ สู่เส้นทางลิงมีลูกลิงโอ้เยอะแยะเลย รวมสมบูรณ์ เส้นทางภูพานนี่ เจอลิงแล้วครับพี่น้อง มีแต่พี่น้อง นี่ลิงว่ามีแต่พี่น้อง ยายหนิงแฟนเพจทายแต่หน้าเลย ยายหนิงเขาก็เบิ้ง ผ่านผาเสวยนะครับพี่น้อง นี่ครับผาเสวย สวยงามมากครับ ไม่ได้แวะนะครับพี่น้องผ่านเฉยๆ เพราะต้องรีบเดินทาง ท่องเที่ยวต่อที่กาฬสินธุ์ร้อยเอ็ด อำเภอสุวรรณภูมิ ท่าตูมจอมพระ สุรินทร์ ลงจากสมเด็จแล้วนะครับพี่น้อง จะมุ่งเข้าสู่กาฬสินธุ์ แล้วก็ร้อยเอ็ดนะครับ เดี๋ยวสายออกนะครับเนี่ย ไว้ที่นี่ก็ได้ในเมือง
ได้ออกซ้าย
ใบพัดนะเนี่ยออกใบพัดนะลูกครู เราจะไปร้อยเอ็ดนะครับ กาฬสินธุ์เราไม่เข้า เอาออกใบพัดนะครับนี่ถ้าตรงไปเป็นกาฬสินธุ์นะครับพี่น้อง จังหวัดกาฬสินธุ์ก็เป็นจังหวัดหนึ่งของภาคอีสานนะครับ ประกอบด้วยมีมหาลัย กาฬสินธุ์มหาลัยราชภัฏ วิทยาลัยนาฏศิลป์นะครับนี่ นี่เส้นทางนะครับนี่ ไปพาดทางจะไปร้อยเอ็ดก็ ก็เข้ากรมราไสยนะครับร้อยเอ็ดห้าสิบเอ็ดกิโล แล้วเราก็จะพักที่ร้อยเอ็ดนะครับจะพาผมหอโบสถ์นะครับพี่น้อง ผ่านจากกาฬสินธุ์มากมลาไสยนะครับพี่น้อง ผ่านสี่แยกบ้านบ่อมาแล้วก็จะเข้า ร้อยเอ็ด ร้อยเอ็ดนะครับ ก่อนจะเข้าร้อยเอ็ดก็ผ่านอำเภอจังหารนะครับเด้อ ก็จะรีวิวเส้นทาง ให้ท่านเห็นว่า จังหวัดร้อยเอ็ดนั้นก็จะมีแม่น้ำซี ผ่านนะครับเดี๋ยวจะรีวิว ปลา ที่วางขายอยู่ตามเส้นทางนะครับห้อยตรงเตงอยู่ เยี่ยมชมนะครับก็จะถึงแล้วเดี๋ยวเหยียบรถให้ ให้ถึงก่อนว่าปลาอยู่ตรงไหนนะครับ อีกประมาณร้อยเออสองหลักกิโล ก็จะเจอปลาน้ำชีนะครับพี่น้อง รีวิวเส้นทางนะครับเราก็จะไปพักจุด ให้พักรถนะครับที่ร้อยเอ็ด ที่หอโบสถ์ใหญ่นะครับพี่น้อง เดี๋ยวจะพาท่านชมบรรยากาศสดๆที่โบสถ์นะครับตอนนี้ก็จะมุ่งไปสู่ ที่เส้นทาง ปลาน้ำชีที่เขาห้อยตรงเตงขายตามเส้นทางนะครับพี่น้อง เลยไฟแดงไปนี่ก็จะใช่ครับ นี่ครับพี่น้อง เห็นแล้วครับปลาจะห้อยตรงเตง อยู่แถวนี้นะครับพี่น้อง ข้างหน้านะครับ เราจะมีการขายปลานะครับพี่น้อง ดูนะครับใกล้แล้ว ข้างหน้านะครับข้างหน้าข้างหน้า ข้างหน้าจะมีปลาห้อยตรงเตง ตามเส้นทาง และก็จะมี น้ำชีนะครับแม่น้ำชี ปลาน้ำชีนะครับ ปลาน้ำชีไม่ใช่ปลาน้ำโขงนะครับ อันนี้เป็นปลาน้ำชีนะครับพี่น้อง สู่จังหวัดร้อยเอ็ดแล้วครับ ท่านที่มองเห็นต่างงานอยู่นั่นคือโบสถ์นะครับโบสถ์ เดี๋ยวจะพาไปชมหอโบสถ์นะครับพี่น้อง ความพี่ที่กันคอยตัว เห็นบ่ครับหอโบสถ์ครับ เห็นไหมครับพี่น้อง เห็นไหมหอโบสถ์ หอโบสถ์น้อยๆก็มีนะครับตามถนนนี่ <laughs> หอโบสถ์น้อยๆตามถนนนะครับแล้วก็จะเข้าไปดูหอโบสถ์ใหญ่ ที่หอโบสถ์ใหญ่ก็จะมีห้องน้ำอยู่นะครับพี่น้อง ห้องน้ำอยู่แถวทางเข้านะ หอโบสถ์คิดว่านะ คิดว่ามีแน่นอนเพราะว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยว ไปไปก่อนพี่น้อง ให้พี่น้องเข้าไปก่อนเด้อ <laughs> อันนี้เป็นบ้านของลุงโรจน์เพชรทรงไส แล้วก็พิมพ์ใจเพชรพลันไสนะครับเมืองมะลำนะครับพี่น้อง จังหวัดร้อยเอ็ด ร้อยเอ็ดก็คือหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับเลขหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง พูดง่ายๆคือเมืองเกินร้อย เมืองนักมวยแซมสัน แซมสันลูกเจ้าพ่อมเหสักนะครับเด้อ นักมวยดังอยู่ได้เพิ่นไอ้จอย ไอ้จอยเขาหัว อันนี้สวนสมเด็จหรือว่าบึงพระรานชัยนะครับตั้งตั้งงานอยู่น่าจะเดินสะพานนะลูกโอ้บึงพระรานชัยนี่นะ บึงพระรานชัยสวยงามมากครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะอ้อมไป ผ่านบึงพระรานชัยนะครับ แล้วก็จะไปหอโบสถ์นะครับ ก็จะไปเหี่ยว <laughs> เฮ้ยมาขอทางคุณ เอาพิทางเลย
นี่ละเขาไปไปน้ำกลน
โอ้ว่าหอโบสถ์มันอยู่นี่สิ ว่าอยู่ฟังเขาเบิ่งเนาะอ้อม เขาเป็นอ้อมเมืองพระลานชัยคิดว่าโบสถ์ทั้งพี่สนะจะได้อ้อม โบสถ์มันอยู่ทั้งพี่ มันออกมาซื่อๆตอนนี้ นี่ขนาดวันนี้คนยังเยอะนะครับเสาร์อาทิตย์เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะนี่ สวัสดีครับพี่น้อง ออกจากร้อยเอ็ดแล้ว เข้าสู่อำเภอเมืองสวงบ้านผู้กองทวีคำทราย มาลัดเนี่ยเด้ออยู่ไสนี่ <laughs> ยูทูบเบอร์เด้อ เอฟ ซี เด้อของพี่ เออขอเราได้หลายบ่ได้แวะ <laughs> บ่ได้แวะเด้อฟ้าวหลายสิไปจอมพระเด้อ เออจอมพระไปเร็วมาเร็วเด้อพี่น้อง ออกจากเมืองสวงเข้าสู่สุวรรณภูมิ แล้วก็ท่าตูมแล้วก็จอมพระโอ้ไม่ไกลเท่าไหร่นะลูกพูนะ นี่ ถึงแล้วครับอำเภอสุวรรณภูมินะครับเทศบาลอำเภอสุวรรณภูมิ เห็นไหมครับพี่น้อง ถึงอำเภอสุวรรณภูมิเราจะเลี้ยวขวานะครับ ถ้าตรงไปมันจะไปยโสธรนะครับเราไม่ไป เราจะเข้าท่าตูมนะครับ เข้าท่าตูมแล้วก็จอมพระสุรินทร์นะครับพี่น้อง ขณะนี้รถกำลังมุ่งสู่ อำเภอสุวรรณภูมิ เป็นอำเภอของเอกราชสุวรรณภูมิครับนักร้องดัง นี่ที่ว่าการอำเภอสุวรรณภูมิ ถนนสี่เลนครับเจริญมากเลย มันลำคำพุนมาวันนี้ ห้า สิบล้อไปจีเขาเนาะ ก็โม่สรุปแล้วนะ นี่ครับพี่น้อง ถ้าจะไปสุรินทร์เราต้องเลี้ยวขวานะครับ ยโสธรตรงไป เราจะเลี้ยวขวานะครับพี่น้อง เส้นทางรีวิวอำเภอสุวรรณภูมินี่เจริญ เจริญอยู่นะครับพี่น้อง ถ้ามีเวลาเราจะถ่ายอินทผลัมในสวนในบ้านนะครับ นี่อยู่ซ้ายมือ อินทผลัมสวยที่สุดในสวน
กลางเมือง
กลางเมือง ออกยูทูบนะอินทผลัมสวนนี้ เลี้ยวขวานะครับจะเข้าสุรินทร์นะครับ อ๋อให้ลูกพ่วงไปก่อนไป ยาวเหลือเกินทุกคน จะตรงเข้าอำเภอ ท่าตูมนะครับ
อินทผลัมกลางเมืองซ้ายมือ
อืมอินทผลัมกลางเมืองบ้านครูอ๋องนะครับเนี่ย โอ้สวยมามากเลยเนี่ยโอ้เป็นตะปูเว้ยเป็นไงวะ เนาะ นี่ไหนวะ ถึงท่าตูมแล้วนะครับ
สะพานข้ามน้ำมูล
เอามองเฮ็ดใหม่เลยเว้ยเป็นอะไรยูทูบ <laughs> ดีไหม ห่างไหนมอนเห็นบ่ซ้ายมือ เฮ็ดใหม่เนี่ย รัตนบุรีบ้านผู้กองสมพร บ่ได้เรียนเราจักเที่ย มีเวลาว่างดอก จักโลกก็เป็น เติมน้ำมัน แถวนี้ปั๊มอยู่แล้ว